ไอ้เลว
ปาล์ม นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
เดี๋ยวฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
อะไรเหรอคะ
เธอตั้งใจสาดน้ำใส่หน้าไม้ใช่ไหม
เปล่านะคะ
ถ้าเธอยังโกหกแบบนี้ต่อไปฉันจะถอดเธอออกจากละครเรื่องนี้
ก็ได้ค่ะฉันตั้งใจสาดน้ำใส่ไม้
เพราะอะไร
ก็เพราะฉันหึงตอนเนี้ยฉันกับผู้กำกับลีโอเราแอบคบกันอยู่แล้วไมค์อ่ะก็ชอบเข้ามาอ่อยผู้กำกับลีโออยู่เรื่อยเลยอ่ะ
อ่อยเหรอ
ใช่มันชอบทักมาหาผู้กำกับลีโอเรียกร้องความสนใจฉันเลยหมั่นไส้มัน
เรื่องนี้ชักจะสนุกแล้วสิวันนี้หลังเลิกกองเธอแอบตามฉันไว้นะฉันมีเรื่องเด็ดๆจะให้ดู
ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะเป็นคนแบบเนี้ยไหนบอกว่ารักฉันแค่คนเดียวอะ
ปาล์มคือ
หยุดแพมได้แล้ว คุณเจพลอยคะสิ่งที่ผู้กำกับลีโอทำกับไมค์เขาก็เคยทำกับฉันมาก่อนค่ะ
หมายความว่ายังไง
ปาล์มอย่า
สมัยเข้าวงการแรกๆอ่ะผู้กำกับลีโออ่ะทักมาหาฉันเพื่อขอมีอะไรด้วยเพื่อแลกกับบทนางเอกตอนนั้นฉันชอบเขาฉันเลยต้องยอมทุกอย่างค่ะ
สารเลวเอ้ย นี่หลักฐานที่แกได้ทำกับไมค์ไว้ ส่วนนี้ใบยกเลิกสัญญา
คุณเจพลอยครับคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมสร้างกำไรให้กับละครคุณมหาศาล
ฉันไม่สนฉันไม่ชอบคนที่มีอำนาจแต่ใช้มันอย่างไม่ถูกต้อง
คุณเจพลอย
ฉันเปลี่ยนใจละเตรียมตัวออกข่าวหน้าหนึ่งได้เลยแล้วเจอกันที่ชั้นศาล